ก็จะได้รับส่วนลดการจอง
ท่านจะได้รับ
ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมก็ยังไงใครที่สนใจแบบโครงการบ้านสวยๆนะครับก็ลองแวะไปสอบถามได้ที่สำนักงานขายกันละกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ปิงต้องขอขอบคุณพี่แป้งมากๆเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปบูธต่อไปกันต่อดีกว่าครับว่าจะมีโครงการอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ปิงก็อยู่ที่บูธของ The Time นั่นเองนะครับซึ่งบูธนี้นะครับจะเป็นในส่วนของคอนโดนะครับแต่ว่าเขาจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยดีกว่าสวัสดีครับผม
ครับ
อ่าแนะนำตัวนิดนึงครับว่าชื่ออะไร
ครับผมชื่อฟิลิปนะครับ
อ่าฮะเดี๋ยวถามฟิลิปนิดนึงว่าโครงการ The Time เนี่ยเป็นโครงการคอนโดรูปแบบไหนครับ
เป็นคอนโดมิเนียมสไตล์โมเดิร์นครับก็คือเราจะก่อสร้างเนี่ยก็คือสองตึก
ครับ ครับ
ใช่ครับแล้วก็คือเราเนี่ยเป็นโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่สี่แล้วใช่
แล้วในรูปแบบของสไตล์การตกแต่งข้างในเป็นไงบ้างครับ
ก็เราจะเน้นในการตกแต่งแบบพร้อมเสร็จคือลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะแบกกระเป๋าไปเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่ได้เลย
ครับ ถือกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยคือเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างพร้อม
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วโปรโมชั่นในงานเนี่ยวันนี้มีอะไรบ้างครับที่แบบน่าสนใจบ้าง
ก็อย่างโปรโมชั่นในงานตอนนี้คือทางบูธเราเนี่ยจัดอยู่ก็คือโปรโมชั่นคือวันที่ทำสัญญาเนี่ยถ้าลูกค้าจองกับเราก็คือวันที่ทำสัญญาเราจะคืนเงินจองให้ห้าพันบาท
ครับ ครับ คืนให้ ห้าพัน บาทนะครับแล้วอย่างอื่นมีอะไรอีกบ้าง
ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของรายการเราจะมีของแถมให้ก็คือเราตกแต่งพร้อมเสร็จอยู่แล้วและแน่นอนว่าตอนนี้ก่อนวันที่
ครับ
ยี่สิบเก้า ตุลาเนี่ยเราเอ่อจะแจกตู้เย็นให้หนึ่ง
ครับ อ่าฮะ
ครับหนึ่งเครื่อง
ครับผมเดี๋ยวถามฟิลิปนิดนึงถึงในเรื่องของทำเลที่ตั้งเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ
ทำเลที่ตั้งของเราครับอยู่ด้านหลังมอเกษตรนะครับถ้าเข้าจากทางแยกอ่าวอุดมเนี่ยประมาณหนึ่งจุดห้า
มอเกษตร อืม
กิโลแล้วก็ตรงปากซอยเนี่ยจะเป็นเซเว่นก็สามารถเลี้ยวทางซ้ายมือเข้าไปได้เลยครับ
ครับ ครับ อืมแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในโครงการนี้เรามีอะไรได้บ้างครับ
ก็ในส่วนของเราก็จะมีในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็ตรงกลางตึกเนี่ยจะเป็นอ่างจากุซซี่และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีที่จอดรถมากกว่าหนึ่งร้อยคันรวมถึงเรามีในส่วนของช็อปร้านอาหารแล้วก็ในส่วนของฟิตเนสด้วยครับ
ครับ เป็นอ่างจากุซซี่ อืม ครับ ก็คือครบวงจรเลย
ใช่ครับ
แล้วจำนวนห้องของทั้งหมดโครงการเลยมีประมาณเท่าไหร่ครับ
โครงการของเรามีทั้งหมดสามร้อยสามสิบเอ็ดยูนิต
โอ้สามร้อยสามสิบเอ็ดยูนิตนะครับก็ยังไงใครที่สนใจกำลังมองหาที่พักนะครับเป็นในรูปแบบของคอนโดนะครับก็แนะนำเลยที่เดอะไทม์นะครับอยู่หลังมอเกษตรศรีราชานั่นเองนะครับยังไงใครที่สนใจอยากจะได้โปรโมชั่นดีๆก็แวะเข้าไปได้ที่สำนักงานขายกันละกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวปิงต้องขอขอบคุณฟิลิปไว้ก่อนละกันนะครับขอบพระคุณครับ
ใช่
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ปิงก็มาอยู่ที่บูธต้นไม้นะครับซึ่งเป็นต้นไม้จริงหรือว่าต้นไม้ปลอมเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของบูธกันดีกว่าสวัสดีครับ อ่าแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะ ชื่อปุ้ยค่ะเอ่อ
พี่ปุ้ยนะครับถามพี่ปุ้ยนิดนึงว่าต้นไม้ที่เห็นเนี่ยครับเป็นทำมาจากอะไรครับผม
ค่ะ อันนี้จะเป็นดอกไม้ที่ทำมาจากดินไทยแล้วก็ดินญี่ปุ่น
ดินไทยแล้วก็ดินญี่ปุ่น
ใช่ อันนี้เป็นงานฝีมือล้วนๆเลย
แล้วดินไทยกับดินญี่ปุ่นเนี่ยความความเหนียวหรือความเข้มข้นของเนื้อดินมันต่างกันยังไงบ้าง
ดินดินญี่ปุ่นเนี่ยความเหนียวจะยืดหยุ่นกว่าแต่ว่า
ยืดหยุ่นกว่า
ใช่แต่ว่าดินไทยเนี่ยก็ก็นิ่มเหมือนกันแต่ว่าเวลาเราเอ่อกดปั๊มแม่พิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยมันจะมันจะยืดเข้าแต่ถ้าดินญี่ปุ่นเนี่ยเอ่อไซส์ขนาดไหนก็จะคงเดิมขนาด
อือฮึ ครับ ครับผม คือสามารถอยู่อยู่อยู่เป็นแบบนี้เลยตายตัว
ใช่ ใช่และมันก็จะนิ่มจะนิ่มเหมือนจริงมาก
ครับผม แล้ววิธีการทำเนี่ยยากไหมครับต้นไม้
อ๋อยากไหมมันขึ้นอยู่ที่ที่ใจรัก
ที่ใจรัก
ใช่บางคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยแต่ว่าอยากจะเป็นเนี่ยสามวันก็เป็นได้
ครับ อืม
เพราะว่างานพวกนี้มันต้องอาศัยที่ฝีมือด้วย
ครับผม แล้วถามพี่ปุ้ยนิดนึงว่ากว่าที่เราจะทำต้นไม้ออกมาอันนึงเนี่ยใช้เวลาประมาณ
อย่างแวนด้าตัวเนี้ยกล้วยไม้เนี่ยวันเดียวก็ได้แล้ว
ครับ วันเดียวก็ได้แล้ว
เพราะว่ามันจะมีพิมพ์ของมันอยู่
แล้วอย่างในเรื่องของแบบลวดลายหรือองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆนี่เราเราทำยังไงครับผม
จะมีจะมีพิมพ์ลายเฉพาะ
อ๋อเป็นพิมพ์ลายเลย
ใช่แล้วเราก็มาเพ้นตัวแม่พิมพ์พิมพ์ลายแล้วเราก็กดปั๊มลง
อ๋อ ก็คือเป็นรูปแบบนี้เสร็จออกมาเรียบร้อย
ใช่ใช่
แล้วทีนี้เวลาเราไปตั้งที่บ้านเนี่ยอย่างมันเป็นดินใช่ไหมครับแล้วแบบ
ความสะอาด
โดนโดนความร้อนหรืออะไรเนี้ยมันมันมีปัญหา
ได้ได้อยู่ในที่ร้อนได้โดนน้ำได้
ครับ
อืม
นี่อันนี้เป็นคือมีหลากหลายรูปแบบเลย
มีหลายรูปแบบอันนี้จะเป็นดอกบัว
อันนี้ก็จะเป็น ดอกบัวนี่นะครับ
ค่ะ
ดอกบัวนี่ค่อนข้างจะทำง่ายนิดนึง
ทำง่าย
นะครับแต่ถ้าคนไม่มีฝีมือก็อาจจะใช้เวลา นะครับเดี๋ยวนี้เก็บก่อน อ่า แล้วก็จะมีเป็นพวก อันนี้
อันนี้จะเป็นตุ๊กตา
ตุ๊กตาทำจากดินเหมือนกัน
อันนี้จะเป็นเรซินเรซินฮ่องกง
เรซิน อุ้ย ของพี่เขาพังเลย <laughs> นะครับทำจากเรซิน
อืมอืม
อ่าเป็นแบบนี้ หน้าตาน่ารักนะครับเอาไว้ตกแต่งแบบตามตู้โชว์อะไรอย่างนี้
ใช่ตามสวนหย่อมก็ได้
ครับผม และยังมีสินค้าอื่นๆอีกไหมครับผม
อ่าสินค้าอย่างอื่นส่วนมากมันก็มีแต่ดอกไม้
ครับ คือส่วนใหญ่จะเน้นเป็นประเภทดอกไม้
ใช่จะเป็นดอกไม้ดอกไม้ตัวนี้จะทำยากมากเป็นบานไม่รู้โรย
นะครับ อ่า อันนี้ดีกว่าเบากว่าอันนี้เป็นดอกบานไม่รู้โรย
บานไม่รู้โรยค่ะจะทำยากมาก
แล้ว วิธีการเนี่ยพี่ปุ้ยบอกว่ายากมาก
ยากก็คือตรงตรงเนี้ยเราต้องเราต้องมันจะมีปลายกรรไกรแหลมๆต้องมา
ยากตรง ครับ
มาตัดให้มันเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆแบบเนี้ยวนวนวนอ้อมอ้อม
อ๋อคือเราตัด
ใช่มันจะไม่มีพิมพ์ใช่มันจะไม่มีพิมพ์เหมือนพวกดอกดอกทั่วไป
บนเนื้อดินเลย นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานฝีมือที่แบบว่าค่อนข้างละเอียดมากแล้วก็คุ้มกับราคา
อืม ละเอียดมาก ใช่ คุ้มกับราคา
นะครับผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นของพวกตกแต่งบ้านตามตู้โชว์อะไรต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
คือบางคนอาจจะไม่อยากเอาดอกไม้จริงเข้าไปในบ้าน
อืมอันนี้อยู่ได้นานประมาณสี่ปีห้าปี
อยู่ได้นาน สี่ปีห้าปีก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็
ใช่
เลอแล้วร้านของพี่ปุ้ยนี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สัตหีบเอ่อถนนสุขุมวิทแปดสิบเอ็ด
อยู่ที่สัตหีบ แปดสิบเอ็ดนะครับผมอยู่ตรงช่วงไหนเอ่ย
เอ่อใกล้ๆกับเอ่อสถานีตำรวจทางหลวง
สถานีตำรวจทางหลวงนะครับก็ยังไงใครที่แบบว่าเดินทางไปที่สัตหีบแล้วสนใจงานฝีมือสวยๆแบบนี้นะครับที่ทำจากดินไทยและดินญี่ปุ่นก็ลองแวะสอบถามพูดคุยกับพี่ปุ้ยได้ละกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้พิเศษสำหรับงาน HomeDecor ก็เลยมาถึงที่เลยที่ฮาร์เบอร์มอลล์นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้ปิงต้องขอขอบคุณพี่ปุ้ยไว้ก่อนละกันนะครับขอบพระคุณครับ
ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับปิงก็อยู่ร้านที่ขายของตกแต่งบ้านออกแบบแนวไทยๆทางเหนือนิดนึงนะครับอยู่กับร้าน
โอเคล้านนาค่ะ
โอเคร้านนานะครับตั้งอยู่ตรงข้างๆโรบินสันศรีราชานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวถามพี่นิดนึงว่าสินค้าที่มาออกบูธในวันนี้มีอะไรบ้างครับผมที่เด่นๆเลย
อ่า ค่ะตัวนี้ก็เป็นดอกไม้ไฟค่ะ
ดอกไม้ไฟ อันนี้ทำจากอะไรครับ
ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกับถุงน่องอะ
เหมือนกับถุงน่องเป็นถุงน่องนะครับ
ใช่เป็นถุงน่องเป็นสีสีแล้วก็ทำเป็นดอกไม้
นี่นะครับ อันนี้คือเป็นงานฝีมือเลย
ใช่ค่ะฝีมือล้วน
ครับผมแล้วอย่างพวกนี้ที่เราเห็นนี้อันนี้คือ
ๆเป็นงานแกะสลัก
แกะสลัก
ค่ะ
แล้วไม้ที่เราเอามาใช้ทำพวกแบบของเอ่อของโชว์ต่างๆเนี้ยเป็นเป็นไม้อะไรครับ
พวกนี้จะเป็นไม้ยางค่ะที่
ไม้ยาง
ที่นำยางออกแล้วแล้วก็มานำมาทำเป็น
อือฮึ ครับ
ของพวกนี้ค่ะ
อือฮึคือเราผลิตเองหรือว่านำมาจากแหล่งที่ไหนบ้าง
อ๋อของพวกนี้นำมาจากเชียงใหม่ค่ะ
Import จากเชียงใหม่หมดเลยตรงนี้นะครับ ก็คือมีหลากหลายรูปแบบเป็นที่ใส่กระดาษทิชชู่
อะไรทิชชู่
แล้วนี้ก็เป็นแบบพวงกุญแจ
กุญแจค่ะ
อย่างนี้คือเขา เอ่อแกะสลัก
ใช่ค่ะ
นะครับ ลงบนนี่เลยสแตนเลสสแตนเลสหรือเหล็กเอ่ย
สแตนเลส
สแตนเลสนะครับ ก็มีหลากหลายนี้เป็นในส่วนของโคมไฟหัวเสานะครับ ด้านหลังเราก็จะเป็นพวก เอ่ออันนี้แปลกตานิดนึงคืออะไรเอ่ยเดี๋ยวให้พี่เนย
ที่ใส่ไวน์อะค่ะ
ที่ใส่ไวน์นี่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวที่บ้านไม่มีไวน์เอาไปตักน้ำใส่ใส่ตุ่ม นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของ เป็นพวก
กระเป๋า
กระเป๋านี่นะครับ ทางเหนือเลย ก็ร้านนี้แบบรวบรวมของที่ตกแต่งบ้านนะครับ เกี่ยวกับทางเหนือ และ import มาจากเชียงใหม่ยังไง
ใช่
ใครที่สนใจก็แวะไปที่ร้านโอเคล้านนานะครับ อยู่ตรงใกล้ๆกับโรบินสันศรีราชานั่นเองนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ปิงต้องขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้ปิงก็มาอยู่ที่บูธนี่นะครับของตกแต่งบ้านสวยๆไม่ว่าจะเป็นหมอนผ้าม่านต่างๆนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากผ้าฝ้ายนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยถึงรายละเอียดกับเจ้าของบูธกันก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับผม อ่าแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไร
ชื่อโฉมโฉมฉายค่ะ
ครับผมอ่า
ชื่อร้านโฉมผ้าม่านนะคะ
ชื่อร้านโฉมผ้าม่านอัน
เป็นผ้าม่านเป็นงานมือนะคะเป็นผ้าฝ้าย
ครับผม อ่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับผม
ไม่ได้เป็นร้านประจำนะคะ ออกตามงานนะคะ
อ๋อคือจะตระเวนไปตามงานต่างๆแล้วผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่คือเราทำจากผ้าฝ้ายทั้งหมดเลย
ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายทั้งหมดเลยค่ะ
ครับแล้วก็คือเป็นงานฝีมือ
เป็นงานมือด้วยค่ะ
ครับและอย่างพวกลวดลายอย่างนี้คือเราใช้วิธีการยังไงครับ
ใช้มือถักทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นผ้าฝ้ายแล้วใช้ปากแล้วก็ใช้ถักด้วยค่ะ
อ่าฮะ อ๋ออันนี้ก็คือถักเสร็จแล้วก็จะไป
มีปักปักลายด้วยนะคะ
ปักแล้วก็ปักลายต่างๆนะครับ
ค่ะ
นี่ก็จะมีลวดลายแบบนี้
ค่ะ
นะครับสวยงามมีหมอนมีผ้าม่านหมอนอิง
เป็นงานปักมือนี่นะคะ
นี่แบบนี้นะครับ
งานมือทั้งหมดนะคะ ไม่ได้มางานเครื่อง
อ่าฮะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นผ้าม่าน
เป็นผ้าม่านค่ะ
เป็นม่านแบบอ่า
เป็นผ้าฝ้ายที่ไม่มีสารเคมีนะคะ
ผ้าฝ้าย นะครับผมก็คือสำหรับคนที่แบบว่าเป็นภูมิแพ้หรืออะไรนี่คือไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องตรงนี้
เอ่อ ไม่มีสารเคมีแล้วก็ซักดูแลง่ายค่ะซักง่าย
ครับผม แล้วก็มีในส่วนของ
แล้วทำให้บ้านเย็นด้วยนะ
เสื้อด้วย
เป็นเสื้อด้วยค่ะ
เสื้อ ต่างๆนะครับอันนี้ออกแนวแบบทางเหนือนิดนึง
ทางเหนือค่ะ
นะครับผมก็ยังไงใครที่สนใจก็ลองแบบว่าแวะไปตามงานต่างๆอาจจะเจอกับ
ได้ค่ะ
คุณพี่สมสาชมโฉมฉายนะครับผมนะครับก็ยังไงเดี๋ยวตอนนี้ปิงต้องขอขอบคุณคุณพี่โฉมฉายมากๆเลยขอบคุณครับ
คุณ โฉม
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปเปลี่ยนบรรยากาศนะครับชมสินค้าและเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านสวยๆที่กันยงโฮมสโตร์กันบ้างดีกว่านะครับว่าวันนี้จะมีสินค้าอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับสำหรับในวันนี้นะครับผมปิงก็พานะครับคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาดูชุดครัวกันสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดที่กำลังอยากจะสร้างห้องครัวใหม่นะครับหรือว่ามีห้องครัวที่บ้านอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะปรับเปลี่ยนชุดครัวใหม่นะครับวันนี้เราพามาแนะนำกันที่กันยงโฮมสโตร์สาขาพัทยานั่นเองแต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปทักทายกับพี่ชัยกันก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชัยครับสำหรับชุดห้องครัวสวยๆวันนี้ที่เราจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเป็นชุดไหนครับผม
ก็คือจะเป็นชุดตัวนี้เลยครับเป็นครับเป็นตู้ตู้สำเร็จ
ชุดนี้เลย
ก็คือตัวนี้จะมีความพิเศษของตู้อยู่ก็คือ
ครับผม ครับ
เราสามารถเอาวาง กับพื้นที่ห้องครัวที่ลูกค้าเตรียมไว้ได้เลย
อือฮึ
ก็คือไม่ต้องเสียเวลาก่อ
ครับผม
ครับก็คือตัวนี้จะประหยัด เวลาด้วย
เรื่องเวลาก็คือไม่ไม่ใช่แบบ
ใช่
built-in แต่ว่าเป็นตู้ที่สำเร็จเรายกไปวางตั้งตรงไหนก็ได้หรือว่าถ้าเบื่อก็คือสามารถย้ายพื้นที่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วในเรื่องของตัว หน้าบานต่างๆที่เราเห็นเนี่ยเป็นเป็นวัสดุอะไรครับ
ตัวหน้าบานนะครับก็คือจะทำจากไม้จริงทั้งหมด
ครับ ไม้จริงทั้งหมด
ครับก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นไม้ยางพารา
ครับ
ครับอบแห้ง
อืม
ฮะแล้วก็ จะเคลือบด้วยน้ำยากันปลวกกันมอด
กันปลวกนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับหน้าบานก็จะมีเป็นตู้แขวนแล้วก็ตัวเคาน์เตอร์ซึ่งเราสามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วอย่างในส่วนของตัว
ครับ ครับผม
top เนี่ยแหละครับคือรวมกันอยู่หรือเปล่า
ก็คือตัวท็อปตัวเนี้ยลูกค้าที่ซื้อไปนะครับก็คือสามารถที่จะเลือก
ครับ